เอาล่ะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ready or Not พร้อมที่จะตายแล้วหรือยังครับผมวันนี้นะฮะ <laughs> เรามาอยู่ในเกมนี้เรียกได้ว่าพร้อมที่จะตายแล้วหรือยังนะครับผมผมเอาหัวเป็นประกันเลยนะครับว่ายังไงเราก็ต้องตายเกิน โอ้โหแน่นอนอะเกิน ห้าหก รอบแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็เจ้าปืนที่เราจะเอาไปด้วยนี่แน่นอนครับผม เอช เค สี่หนึ่งหก นะฮะเป็นปืนที่ผมชอบใช้มากเลยนะไม่ว่าจะเล่น DayZ เนี่ยถ้าหาเจอก็จะใช้ปืนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่แต่งได้เยอะแล้วก็สวยด้วย นะ เออปืนพกนี่เราเป็นเอาเป็นกล็อกดีกว่า เหมือนจะลง mod ได้ด้วยนะครับอ่า ปืนพกก็มีประมาณนี้มีมี stun กันด้วยเอาเรื่องอยู่นะ เราเป็นนี่เลยกันครับกล็อก จี สิบเก้า หรือเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งดี เอานี้เลยกัน น่าจะคล่องตัวบางคนอาจจะแบบว่ารักความคลาสสิกนะใช้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งใช้แมกนงแมกนัมอะไรว่าไปแต่ว่าผมได้ไปสัมผัสมาแล้วนะครับคือ คลาสสิกไม่ค่อยช่วยเลย <laughs> คลาสสิกไม่ค่อยช่วยมันต้องแบบต้องไวอ่ะต้องแบบต้องงัดออกมาเร็วๆอ่ะไม่งั้นนี่หน้าแหกโอเคเดี๋ยวผมแต่งตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะไปเลยนี่ได้นี่มาด้วยมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ส่องใต้ประตูนะครับเป็นอะไรที่อยากได้มากเลยนะ เอาไปส่องที่โรงเรียนนี่จำไปเลย <laughs> โอเคเรามาเริ่ม quest กันเลยดีกว่าภารกิจเรา ก็คือนี่เป็นครั้งที่สามมั้งที่ผมเข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันต้องลองเล่นก่อนไงไม่งั้นนี่จะเออ มีเสียงติ้งด้วยเอาเรื่อง โอเคอันนี้ผมเข้าใจว่าอันแรกเนี่ยน่าจะเอ่อเป็นการเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันนะครับผมธรรมดาแต่ว่าอันที่สองเนี่ยน่าจะมีโจรให้เรายิงด้วยนะไม่ได้มีแค่ civilian โอเคงั้นเราเอานี้แหละ แล้วก็เดินมาจุดนี้นะครับจะทำการ warp ไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่ที่เราจะตายกัน <laughs> Ready or not let's go ตายแน่นอน อันนี้พวกเราน่าจะ รับบทบาทเป็นหน่วยสวาทนะครับผมหน่วยสวาทก็คือ น่าจะ CQB เป็นส่วนใหญ่ใช่ปะหน่วยสวาทไม่รู้ <laughs> ใช่ครับ ผมคิดว่าใช่แน่นอน หน่วยสวาทก็คือใช้ CQB ใช่ลดโอกาสการที่จะ โดนข้าศึกโจมตีให้น้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็ทำสัญลักษณ์เมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว เอ้าพูดไทยได้หรือ เฮ้ยคนไทยป่ะดิเจ้าโอ้ คนไทยก็บอกไป อุ้ยทำไมเข้าเกมมาแล้วบรรยากาศเปลี่ยน รู้สึก เงียบขรึมขึ้นมาทันที อันนี้เราก็ต้องให้เพื่อนนะในการเปิดประตู หรือว่าเราจะเปิดเองไม่เอาดีกว่า เอาละพลทหาร ฉันจะให้นายเปิดประตู ทีม red red team
Open door, clear with stingers.
โอเอาเอาเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> Open the door
รับทราบ
รับทราบเปิดเลย
ประตูมักจะล็อกนะ
ประตูล็อกแล้วนายจะทำยังไงล่ะเพื่อนเปิดไปสิ เอา อะไรวะเนี่ยทำไงอะ
คุกเข่าลง
จัดการเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ้าคุกเข่าลง
จะจัดการให้ครับ
เออจะจัดการให้ครับเน่ จัดการเลยครับ เดี๋ยวผมนั่งดู
จะจัดการให้ครับ
มียงมีย้ำด้วย เอาละเข้าเคลียร์ มันยังงงๆกับการคำสั่งอยู่ตอนนี้
พวกนายเข้าไป
เอาละเข้าไป
ไปต่อ
จะเอ๋ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุกเข่าลง
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
คุกเข่าลงกับพื้นลง
เจ้ย เฮ้ย
กับพื้น
โอ้เกือบตาย เฮ้ยห้องนี้ ยังไม่กล้าเข้าเราต้องใช้แฟลชใช่ไหม flashbang flashbang เอาไป let's go หลบกัน เอาละเข้าเคลียร์ โอเคทีนี้น่าจะเคลียร์ เคลียร์แล้วก็ต้องอันนี้ด้วยนะทำสัญลักษณ์ว่าเคลียร์แล้วนะครับอ่านี่แหละ CQB ของจริงโดยการวาง chem light เข้าไปนะครับผมหรือว่าจะเรียกว่า light stick ก็ได้นะแล้วแต่ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร นี่ แล้วก็ต้องทำการยึดปืนด้วยนะ นี่อีกตัวหนึ่ง ทำการยึดปืนซะ เดี๋ยวมันจะฟื้นขึ้นมา ดูสภาพแล้วไม่น่าฟื้น แล้วก็ รายงานด้วยนะครับว่าเราฆ่าคนไป เอาละทีนี้ไปไหนต่อแล้วเนี่ย
รวมตัว
รวมตัวพลทหาร นี่เสียงหล่อเหลือเกินนะมึง เช็คกระสุนโดยการกดชิปค้างแล้วก็ อาร์ เฮ้ยนี่นี่พี่คนนี้อ่าต้องมัดมือ
คุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกนะ
คุณจะไม่เป็นไรหรอกนะใจเย็นๆ ไม่มี <laughs> อยากจับ แต่มันเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนกระโดดตลอดเวลาเลยเมื่อกี้ reload เนี่ยเนี่ยเสียง เฮ้ย มันจับคนมายัดตู้เสื้อผ้าแล้วปั่นเหรอ โอ้ยพวกนี้มึงซาดิสเหลือเกินวะ เฮ้ยนี่พวกนายฉันว่าข้างบนนี่มันน่าจะ อันตรายนะเพราะว่า รอบที่แล้วเดินมามันยืนมันยืนรอตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อมัน มันเปลี่ยนจุดไอ้นี่ไปเรื่อยๆครับจุดเกิดของพวก มหาโจรทั้งหลายเนี่ย โอ้ งั้นก็อันนี้กันเหนียวไว้ก่อน Red Team แกไปทางนั้นนะ Red Team รับทราบแล้วก็ดี
เริ่มตัว
ส่วน Blue Team มากับเรา
พร้อมอยู่แล้วครับ
ดีมาก นี่ฉันคุยคนเดียวเหรอเนี่ยเอาละ Blue Team พวกนายต้องเปิดประตูนะ
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
โดยใช้ระเบิดแสงเปิดแล้วปาอัดเข้าไปเลย ให้ไวหน่อยสิเพื่อน ประตูล็อกเปล่า
ประตูไม่ได้ล็อก
<laughs> ประตูไม่ได้ล็อกอย่างชอบเลยเสียงไทยเอาเรื่องอยู่นะ
ถอยออกมาถอยมา
ถอยอยู่เอาเลย ไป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  ตายกันยับแน่กูว่า
คุกเข่าลงเร็วคุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
โอ้ยเละเทะ
คุกเข่าลง ห้องเคลียร์
เอาละห้องเคลียร์
กลัวนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเฉยๆไว้นะ
ไม่ต้องกลัว
Just ow! Let go!
เอาละใจเย็นไว้แม่สาว
คุกเข่าลง
สภาพงี้คุกเข่าไม่ได้ได้เดี๋ยวนะปืนอยู่ไหนวะเนี่ยจะยึดโอเค เรียบร้อย เอาละห้องเคลียร์
ห้องเคลียร์
วาง chem light โอเค แล้วก็ส่องประตูทางนี้ ดูซิว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ทำไงอะ โอเค อืมดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะเคลียร์ตอนนี้นะระเบิดไม่มี เอาละเปิดประตู สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลยห้องนี้เงียบมาก เฮ้ยนี่มีไอ้นี่ด้วย คนตายไปหนึ่งคนตรงนี้ เลือดกระดงกระเด็นเพียบมีชั้นสองด้วยตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเราต้องเคลียร์ชั้นล่างก่อนอ่า มีมนุษย์เพศหญิงหรือเปล่าวะทำไมมืดงี้ถือปืนพกอยู่หนึ่งกระบอก <laughs> สวัสดีครับ ตาย <laughs> เละ
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง
ทำตามที่สั่งซะ
รวมตัว
<laughs> รวมตัว
พร้อมอยู่แล้วครับ
มาเลยมาเลย เราจะเข้าเคลียร์ข้างหน้ากันแล้ว ฉันคนเดียวไม่น่าไหว reload โอเค รอกันรอมันมาก่อนแป๊บนึง ไม่ออก เฮ้ยออกแล้ว มา
เข่าคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าลงนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุกเข่า
เอฟ บี ไอ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมมาตรวจสอบบ้านคุณจ่ายภาษีครบหรือเปล่าเนี่ย นี่อะไรอะ <laughs> ยาสีฟันคอเกต มึงเอายาสีฟันมาไว้ในห้องนอนเนี่ยนะ เป็นคนยังไงวะเนี่ย ไหนดูซิห้องนี้ ทำไมมืดอ๋อต้องต้องเข้าไปใกล้กว่านี้โอเค เอ่อห้องนี้ เคลียร์นะไม่มีแท็บ เอาละเปิดประตูได้ ต้องให้ใช้แรง อ่าตอนนี้มีตายไปหนึ่ง
ห้องเคลียร์
เคลียร์วางเข็มไลท์
วางปืน
เฮ้ย
ลงนี่คือตำรวจวางปืนลง
เอาเรื่อง ถ้าไม่มีเพื่อนนี่ตายนะบอกเลย ขอบคุณมากนะ แป๊บหนึ่งขอขอเคมศพมันก่อน เอาคันนี้ไม่ใช่ทางออกหรือ โอ้มีห้องไปต่อด้วยวะทางนี้
เราต้องการถุงบรรจุศพ
ลอยหลังกูมึงตายซะ
High ground. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
โอเค ห้องนี้ก็น่าจะเคลียร์นะ คิดว่าเป็นทางออกนะทางนี้ ไม่ใช่อันนี้ใช่ป่ะทางออก เอ้าทำไมมืด อ๋อต้องใกล้กว่านี้อ่าอันนี้ทางออกอันนี้ปะโถ เฮ้ยมีมีคน ฝั่งขวามือด้วย เป็นมนุษย์ป้านะครับผม สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ใส่เกิบด้วยเสื้อกล้าม ถือปืนอะไรไม่รู้ ฝั่งนู้นไม่มี เฮ้ยโอ้โหอยู่กันสองคน เฮ้ยแต่คนนี้ไม่มีปืน งั้นก็เราจะเคลียร์มนุษย์ป้าแล้วกันนะแล้วก็จับพี่คนนี้ นะเราจะไม่ฆ่าใครโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนเฟี้ยวนั่นเอง มา เล่นกับป้าหน่อยเว้ย ป้าจะแค่ไหนกันเจียววะ นี่เราหน่วยสวัสดเลยนะบอกไว้ก่อน อ่าแล้วค่อยๆพีค สวัสดีครับ ฮัลโหล
I need help.
เฮ้ยป้าไม่ตาย
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่า ลง
My hands are up.
โอเคเฮ้ย อุ้ย ทำไมป้าอุ้ยทำไมป้าเดือด
To entry. Mission failed. We no longer have control.
กูรี กูต้องรีให้ไว เอาละ
กลัวนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเฉยๆไว้นะ
เอ้าทุบหัว <laughs> ไม่ต้องกลัว
มึงไงกระจอกธรรมดา
ดูมันพูดเดี๋ยวไปยิงหน้าแหกสลอกไอ้หนุ่ม เอาเราฝั่งนี้อ๋อเราต้องมาเคลียร์ใหม่เหมือนเริ่มใหม่แล้วอุ้ยเพื่อนโดนยิงไปสามจุดเลยนะ เป็นไรไหมพี่
ทุกอย่างยังเรียบร้อย
<laughs> ทุกอย่างจะเรียบร้อยเออฮะตลกดีนะมันมีแบบมีภาคเสียงไทยให้ด้วยเออฮาดีผมว่า เอาละเอาไงต่อดีเนี่ย ห้องนี้สินะ เหมือนเราจะขึ้นยังไม่ขึ้นมาหรือเปล่าทางนี้เหมือนจะตายไปสามรอบแล้วตอนนี้ <laughs> ตายไปเยอะมาก เอาละห้องนี้เคลียร์ไม่มีแท็บไม่มีอะไรเลยไม่มีคนด้วย เอาเราต้องปิกล็อกด้วยนะ มา Let's go สวัสดีครับ เคลียร์ โอเคห้องนี้เคลียร์
ห้องเคลียร์
วางเข็มไลท์โอเคมาโผล่อีกห้องหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ยินเสียงมันกระตุกกระตุกด้วยนะรู้สึกว่า mod มันอาจจะ แปลกๆหรืออาจจะปรับภาพสูงไปมั้งเสียงมันเลยแบบกระตุกบ้างอะเวลาเวลาพวก เขาคุยกันอะเออใช่ ห้องนี้ยังไงเนี่ย เราจะให้เอ่อ red team แล้วกันนะเข้าห้องนี้
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
นี่เนี่ยเสียงกระตุกเลยเห็นไหมตึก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 เสียงแตกๆอะ ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนแล้วกัน ส่วนห้องนี้เราจะเป็นคนเฝ้าเองนะเผื่อมันจะเปิดเข้ามาอ่ามีคนจริงด้วย โอเค blue team
รับทราบ
อยู่ตรงนี้กับเรานะ
ประตูไม่ได้ล็อก
จัดเลย
ถอยออกมาถอยมา
เอาเลย
วางปืนลง ตำรวจนี่คือตำรวจวางปืนลง
ล่วงไหม ฝั่งนี้เป็นไง
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง
โอเคได้อยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปืนลง
เคลียร์ไหม อุ้ย อู้เกือบตาย ดีนะเราย่องเข้ามาไม่งั้นนี่หัวน่าจะหลุด สามคนในห้องนี้ทำไมเมื่อกี้เห็นแค่คนเดียว ข้างนอกโอเค ยังโล่งอยู่ตอนนี้ แม่ reload ให้พร้อมโอเคทีนี้ก็ report รายงานว่าเรา ฆ่าคนไป จะได้เลื่อนยศเร็วๆห้องเคลียร์วาง
ห้องเคลียร์
chem light ยึดปืนยึดอะไรให้หมด
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่า
คุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
แป๊บหนึ่งนะจะยึดปืน บางทีผมก็รู้สึกรำคาญกับเสียง mod พวกนี้เหมือนกันนะ <laughs> เหลือห้องตรงกลางเมื่อกี้ห้องนี้เป็นไง หุยจับตัวประกันได้ด้วยหุยเจ๋งว่ะ เอาเรื่องว่ะพวกนายมันนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกนะ
Shit. At least I'll have my own bunk.
เฮ้ย รีบบังอาจถือปืนใส่พวกเรา ใช้เทคนายซะด้วย เอาเรื่องอยู่นะพวกนี้ ห้องนี้เคลียร์เปิดเข้าไปเลย โอเคเคลียร์หมดแล้วทางนี้ มาครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เราต้องเคลียร์ชั้นสองโดยการแฟลชนำร่องไปก่อนเลย แฟลชเอา ปีเข้าให้ไปละ
เริ่มตัว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วางปืนลงวางลง
หมอบลงหมอบลงอุ้ย อืม
วางปืนลง
อุ้ยจะตายจะตาย โอ้ยเราเกือบตาย โอ้ยมันมีทางเยอะมากเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย
คุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
อุ้ยเสียงมันกระตุกมากเลยว่ะ จับยูยี่เอาเป็นว่า red team อยู่นี่แล้วกันนะ
งั้นมาทางนี้แล้วเข้า รับทราบ
ส่วน blue team มากับผม
เริ่มตัว พร้อมอยู่แล้วครับ
เราจะเข้าเคลียร์ข้างในกัน ต้องเคลียร์ไปทีละฝั่ง ยึดปืนไปก่อน เออนั่นแหละ เฮ้ย มีห้องมีห้องซ้ายด้วยเลยโอ้ยเยี่ยมไปเลยครับ อืม เอาไงดีวะเข้าไปเลยหรือ เอาไงดี แฟลชไหม
คุ้มกันให้ด้วย
คุ้มกันให้ด้วยเข้าแล้ว
รับทราบ
อุ้ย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  ทำอะไรของพี่เนี่ย เราทำการยึดปืน โอเค reload ให้พร้อม โอ้โหตอนนี้ ตัวเราแดงเถือกเลยว่ะ มาครับทุกคนอันนี้ผมไปรีมาใหม่นะปิดเกมเปิดใหม่รู้สึกว่าเสียงมันจะกระตุกเกินไปนะครับไม่รู้ว่าจะหายเปล่า
ห้องเคลียร์
ก็ยังมีกระตุกอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะน้อยลงไม่รู้ เล่นไปก่อนแล้วกัน <laughs> สองรอบแล้วเนี่ย
ห้องเคลียร์
เออเสียงดีขึ้น ไปต่อ
คุกเข่าลงเร็วเร็วคุกเข่าลง
คุกเข่าลง เฮ้ยมันควักอืมเจ๊ ไม่ได้นะอย่างเงี้ย แหมทำมาแกล้งทำเป็นยอมเรา ควักปืนออกมา ตายไปซะ
To entry team.
นางงูพิษเลย ส่อง ข้างหน้ามีใครไหมข้างนอก ข้างนอกไม่มี ไม่เห็น แชร์ว่าจะไม่มีนะ เอาละไปต่อ
ห้องเคลียร์
วางเข็มไว้โอเค
ห้องเคลียร์
วางเข็มไว้ไปอีก เอาเฮ้ย ยืน
พวกนายเข้าไป
ตกใจหมดเลย
รับทราบ
มา
ไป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 
เหลือชั้นบน
พร้อมอยู่แล้วครับ
ขึ้นไปใหม่ แผนเดิมแฟดแบง ไปโลด อืม ไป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 โอ้เสียงกระตุกเหมือนเดิม
Civilian in sight.
เฮ้ยมี civilian อยู่ข้างใน
คุกเข่าลง
Officer, please.
โอ้เสียงมันกระตุกเว้ยน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ยแฟลตเออ
I can hear him.
เข้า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 อุ้ยโอ้เกือบตาย โอ้ลืมดูขวาเลย ลืมไปนะว่ามันจะรี มันจะสลับจุดเกิดของพวกไอ้นี่ไปเรื่อยๆอ่ะพวกโจรอ่ะ อะไรเนี่ย ป้าคนนี้ถือปืนขึ้นมาเลยไม่ถือใช่ไหม โอเคงั้นเราจะให้เลสทีม เฝ้าก่อน
รับทราบ
โอ้ย
คุ้มกันให้ด้วย
โอเค blue team คุ้มกัน ส่วนผมจะเข้าข้างในแล้วนะ
ตำรวจตำรวจวางปืนลง
Roger, entry team. Notifying medical.
ให้ตายเถอะวุ่นวายสุด
ๆคุกเข่าลง
ๆห้องนี้ เคลียร์นะ เคลียร์เป้า โอเค เคลียร์ ห้องน้ำโล่งโจ้ง
ห้องเคลียร์
เข็มไลท์ นี่ห้องนี้มีมีแท็บ
ตัดลวดออก
ไหนดูสิ
I've got my toolkit here.
I got my toolkit here จัดไปเลยลูกพี่ ทำการตัดระเบิด
จะจัดการให้ครับ
เอ่
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสงรับทราบ
อ เตรียมพร้อมขับไล่ เอาเลย ระเบิดแสงเข้า
Stand by.
ไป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 
คุกเข่าลง
T O C reporting.
ตำรวจปืนลงวางปืนลงวางปืน ลง
Objectives failed. This one's a wash. Report to T O C for debrief.
ห้องเคลียร์
โอ้โหยาวไกลเหลือเกินกว่าจะมาถึงตรงนี้
คุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรนะ
เมื่อกี้เราปลดแท็บแล้วนะอืมกูกดปลดแท็บไปแล้วนี่ทำไมยังมีระเบิดอยู่อีก เฮ้ย แล้วก็ต้องเดินมาใหม่อะตั้งแต่แรกอะ เหนื่อยไหมล่ะ ใช้ได้เลยละเกมนี้ กะจะมาเล่นขำๆนะเนี่ยที่ไหนได้มันไม่ขำเลยฮะ <laughs> ไม่ขำเลย สวัสดีครับกูไม่สนใจแล้วกูวิ่งเลยทีนี้อะมามึงจะ แอบไปตรงไหนอันนี้เพื่อนนะ
รวมตัว
รวมตัวเราจะไปกันแล้ว
พร้อมอยู่แล้วครับ
เสียงก็ยังกระตุกเหมือนเดิมเพิ่มความน่ารำคาญอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สองคนข้างใน ขวามีทางไปต่อไม่มีแท็บ ใส่รองเท้า Converse All Star สีแดงซะด้วย
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
<laughs> เอาเรื่องข้อมูลแน่น เอาละโจมตีด้วยระเบิดแสงเปิดประตูแล้วหยอดแฟลชเข้าไปส่วนผมจะดูทางนี้ให้
รับทราบ
รับทราบก็ดีแล้วทางนี้มืดอ่ามีหนึ่งคนถือปืนแมกนัมจุดสามห้าเจ็ดอยู่หนึ่งกระบอก มันล็อกอยู่อย่างนั้นใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนได้ยินใครพูดอ่ะจัดการเลย
จะจัดการให้ครับ
ครับผมฝากด้วยส่วนผมจะดูทางนี้ เผื่อมีใครวิ่งเข้ามา
จะจัดการให้ครับ
เอาเลย พร้อมยัง เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยเอ้าแล้วพี่มาเบียดผมทำไมเนี่ย เอาเลยครับเอาเลย
นายเข้าไป
ไปตัวต้องให้สั่งต้องให้สั่งทุกอันเลยนะโอเค
วางลงลงกับพื้น
จัดการจัดการอุ้ยนี่ก็วิ่งตัดหน้ากูเหลือเกิน ทางนี้ไม่ออกมานะ มาเปล่า
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
เอาละ blue team เข้าทางนี้ red team ฝั่งนั้นเอาอยู่เลยครับอันนี้ก็ให้ blue team เข้า
รับทราบ
จัดเลย
ประตูไม่ได้ล็อก
ประตูไม่ได้ล็อกเปิดเลยครับ
รับทราบ
ตำรวจ วางปืนลง
ไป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 อุ้ย
วาง
โดนแฟดโดนแฟด
ลงตำรวจพบกับวางปืนลง
อุ้ยหน้าเบลอ อุ้ยโดนแฟดโดนแฟดอุ้ย ไหนดูสิ อุ้ยมันใช้ปืนยาว เฮ้ยไม่ใช่
ไปสามสี่สองมีตำรวจถูกยิง
มีตำรวจถูกยิงเพื่อนตาย
TOC reporting.
โอ้งานเข้า
Roger that. Continue with your mission.
โถ่เอ้ยไม่น่าเลยเพื่อนโอเค ไม่เป็นไรครับ
เริ่มตัว
เราเสียนี่เป็นหนึ่งนาย
พร้อมอยู่แล้วครับ
officer เราตายไปแล้ว ที่เหลือก็แค่ไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านบ้านอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แหมยืน ซุ่มเลยนะ นี่เหลือฝั่งนี้เรายังไม่เคยมาเลย ดูก่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแท็บไม่มีอะไร มีแต่คนยืนอยู่ เอาละพวกนาย เข้าแฟลต
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
รับทราบ
รับทราบก็ดี
ประตูเคลียร์
จัดเลย อย่าตายนะเว้ย โอ้ยพอตายไปหนึ่งคนแล้วมันดูแบบ
ทุกอย่างเคลียร์
ดูเซ็งๆอ่ะ
ประตูไม่ได้ล็อก
ครับผมจัดเลยครับ
ตำรวจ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 ปืนลงปืนลงปืนลง
เออไปไปไป
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง
เข่าคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
โอเคดิ มาขอจับ
กลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเฉยๆไว้นะ
เออบัดซบ
คุกเข่าลง
คุมได้แล้วเราจะตรวจสอบไอดี
T O C reporting. Roger that, entry team.
อ๋อมันต้อง report ด้วยเหรอ
Keep moving.
เอ้าแล้วที่เหลือเราเราไม่ได้ report สักคนเลยโอ้โหจะบอกเราต้องวิ่งกลับไป report ใหม่หมดอะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเคไปต่อไปต่อ ไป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 
วางปืนลงวางลงวางกับพื้น
คุกเข่าลง
โอเคอันนี้ยอมตัวนี้ยอม มึงอย่าควักปืนสั้นออกมานะกูหงายเลยนะเฮ้ย ซ้ายขวาต้องระวังให้ดี ทางนี้มีประตู
คุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ตบกระบาลเออนั่นแหละ
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง
โอ้ไม่ใช่ปืนแรงนะเนี่ยปืนแรงมากเลยตัวเนี้ย น่าจะเป็นกระสุนของ เอส เค เอส เลยนะ เจ็ดจุดห้า อะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน กระสุนเจ็ดเลยอะไอ้ปืนเมื่อกี้ แรงมากแรงมากนัดเดียวนี่หัวยู่แน่นอน หน้าห้องนี่มีอูซี่ โห มันเข้าใจเลือกปืนใช้นะพวกนี้ระยะประมาณนี้นี่คือแจ่มเลยครับอูซี่
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
เอาละเปิดประตูแล้วหย่อนแฟลชเหมือนเดิม พวกนายนี่ก็มีแฟลชเยอะจังนะใช้มาตั้งเยอะแล้วไม่หมดสักที
ประตูไม่ได้ล็อก
เอาเลย
ถอยออกมาถอยมา
คุกเข่าลงคุกเข่าลง
เออเข้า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 
วางลง
ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง
เรียบร้อยตาย เฮ้ยนี่นี่โอ้โหเจอแล้ว
T O C reporting.
เครื่องใน
Copy, entry team. Proceed with mission.
แป๊บนึงนะเก็บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ได้แล้ว
เริ่มขั้นตอนการเก็บหลักฐาน
เย่หนึ่งแพ็คหรืออีกหนึ่งแพ็คโอเค กว่าจะเจอ เอาละไปกันต่อ ทางนี้ไม่มีเนาะทางตันส่วนนี้เราไปมาแล้ว เหลือแค่ด้านหน้า วางเข็มไลท์แล้วไปต่อ ตรงนี้ก็จะส่องกันเผื่อมีพวกมา ด้านขวามีประตูตอนนี้ยังโล่งอยู่ เอ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายปะโถ่เอ้ยเย็นๆโอเคไป ข้างล่างนี่กลัวเหลือเกิน
High ground. Mission failed. We no longer have control of the situation.
อะไรวะ
Fall back.
กว่าจะมา กว่าจะมาถึงนี่
เอาละไปเลย
เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้แล้วดูเล่นตายไปกี่รอบ เฮ้ย ไปลุยกันต่อ มันบั๊กอะดูดิ มองทะลุไปข้างล่างเลย คือตอนนี้ผมต้องแบ่งเป็นสองทีมนะให้อีกทีมหนึ่งเฝ้าตรงนี้ไว้
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็อีกทีมหนึ่งเข้าไปกับผม งั้นก็แผนเดิม Red team
รับทราบ
จัดไปโลดเจ้าส่วน blue team มากับเรา มา
คุ้มกันให้ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่
รับทราบ
ไม่ไม่มึงไม่ต้องมาเพื่อนมึงไปอยู่นั้นถูกต้องแล้ว <laughs> ขอโทษ
เราไปทางนี้เร็วเข้า
เออนั่นนายไปทางนั้น
รับทราบ คุ้มกันให้ด้วย
บูทีมมากับเรา โอเค
รับทราบ
มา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  เราจะเข้าแล้ว ฮัลโหลเฮ้ยมีทางออกด้วยเหรอ โอ้ทำไมมันเยอะ เส้นทางมันเยอะไปหมดเลย อย่ามีพวกนั่งตรงนี้นะ อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไป เอาข้างในก่อนดีกว่า เนี่ยทะลุ โอ้ยบั๊ก อ๋อไม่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 บั๊กโอเคเฮ้ยแต่แต่บั๊กอยู่ดีเนี่ยมันมองทะลุใต้บ้านไปเลย โอเคเอาเรื่อง ไม่มีแท็บเนาะ โอเค ได้อยู่ แล้วก็เมื่อกี้ตายไปใช่ไหม ไปรีคอมมาเสียงน่าจะหายกระตุกแล้ว ต้องมาปิกล็อกอีกอ้าวโห ห้องเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยเป็นห้องต่อกับไอเลสทีม
เตรียมพร้อมขับไล่ใช้ระเบิดแสง
รับทราบ
เนี่ยห้องโผล่มาตรงเนี้ย <laughs> โอ้โหแงะตั้งแงะตั้งนาน
รับทราบ ถอยออกมาถอยมา
เอาเลย เอ้ยเสียงหายกระตุกแล้วเว้ย
วางลง
ไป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 
วางปืนลงวางลงนี่คือตำรวจวางปืนลง
มันต้องอย่างงี้สิวะ
วางปืนลงวางลงนี่คือตำรวจวางปืนลง
ยึดปืนไปก่อน
ห้องเคลียร์
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับตบกระบาลไหม
ทุกอย่างจะเรียบร้อย
ไม่ตบว่ะคนนี้
รู้ไหมมึงเล่นอยู่กับใคร
ไม่รู้โทษที เมื่อกี้ได้ยินเสียงคน ทางเนี้ย
คุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
ใครวะอ๋อนี่นี่
กลัวนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเฉยๆไว้นะ
ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตีนถีบเลยนะ
มึงไงกระจอกธรรมดา
เออรู้แล้ว โดนตีนในกระจอกเข้าไปเป็นไงเพื่อนเออนั่นแหละอีตัวนี้ไปมึง อ่าบ้านหลังนี้ก็เคลียร์แล้วนะ ไปไหนต่อวะเนี่ยทำไมภารกิจมันไม่เสร็จวะ หรือว่าขึ้นไปข้างบน มาสุดท้ายแล้วไม่มีไม่รู้จะหาไหนแล้ว นี่มีห้องนี้ที่เรายังไม่มา เฮ้ยห้องนี้เปิดอยู่แล้ว เฮ้ย
คุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
โอ้ยประชา civilian โอ้เกือบตายแล้วมึง โอ้เกือบภารกิจเราไม่สำเร็จ
เข่าคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
One person looks to be unarmed.
เข่าคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
มา จับปุ๊บภารกิจสำเร็จไหม
ไปตายซะ
ไปตายซะโอเค เย้สำเร็จไปหนึ่ง
ตัวประกันปลอดภัย
ช่วยเหลือ civilian ตัวประกันปลอดภัย
T O C reporting. Affirmative, entry team.
เหลือแค่ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเราฆ่าโจรหมดแล้วเหลือแค่ช่วย civilian แล้วก็ ไอ้นี่หาแพ็กเกจเนื้อ ก็นี่ไงช่วย civilian ทำไงอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ทำไงอ่ะอ๋อมันต้องมันต้อง report โอ้ย
ผมได้แล้วเลยตรวจสอบไอดี
ลืมไปได้ยังไงเนี่ย
T O C to element.
ต้องวิ่ง report ใหม่หมดเลย
ตัวประกันปลอดภัย
Continue with your mission.
โอเคเยี่ยมเดี๋ยวผมจะวิ่ง report ทุกคนเลยนะ <laughs> โอ้ย
ตัวประกันปลอดภัย
เออ report เข้าไป
T O C reporting. T O C copies all.
แล้ว จับไว้ตรงไหนบ้างวะเนี่ย
Proceed with your mission.
งานเข้าแล้วกู นี่ไงเจอแล้ว
ตัวประกันปลอดภัย
มา
T O C to entry team.
เสร็จไปอีกหนึ่ง
Roger that. Continue with your mission.
นี่พี่คนนี้ด้วยโอเค
คุมได้แล้วเราจะตรวจสอบไอดี
Talk to entry team.
ตัวประกันปลอดภัย
อีกคนนึงโอเค เสร็จ แล้ว
Proceed with your mission.
civilian สำเร็จ ทีนี้เหลือแพ็กเกจเนื้อ เราจะไปหาจากไหนแล้วเนี่ย เหลืออันเดียวอะสุดท้ายแล้วอะ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ผมวิ่งแบบดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ จนเนี่ยกลับมาจุดเริ่มต้นเลย ไอเนี่ยไอเครื่องซักผ้าหลอนๆเนี่ยที่เรามาตอนแรกอะ อืม ยิงหลอดไฟได้ปะเออยิงได้ด้วย แล้วเนี่ย เอ้า ยิงไม่ได้เรายิงไม่โดน ฉันว่ามันชักจะน่ารำคาญน่าเบื่อเกินไปแล้วนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย มึงเอาเนื้อมาเก็บไว้ในที่แบบนี้เนี่ยนะ มันจะใช่เหรอวะ เนี่ยมีแค่เงิน อุ้ยเงินเป็นเป็นกระตั้งเลย เฮ้ยนี่ไง โอ้โห มา
This is
เอ้ยนั่นแหละภารกิจสำเร็จ เหนื่อยเหลือเกิน พอ เอาละครับผมส่วนคะแนนที่ผมทำได้นั้นก็ไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับผมเพราะว่ามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินนะครับดูไปก็อายเขานะครับผมโอเคสำหรับเกม Ready or Not นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันบ้างหรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนี่มึงจะให้กูกลับมาเล่นอีกเหรอไม่เอาละกูไม่เอา เอา เจอกันใหม่บ๊ายบาย โอ้